่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อมเปิดกิจกรรมสร้างแบรนด์แฟชั่นคราฟไทยสู่ระดับโลกผ่านโครงการแฟชั่นฮีโร่แบรนด์สาขาหัตถอุตสาหกรรมไทยผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับดีไซน์สมัยใหม่ยกระดับภาพลักษณ์ตลาดการผลิตเชื่อมโยงซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่สากลาสร้างมูลค่าเศรษฐกิจกว่า100ล้านบาทพร,ร้อมผลักดันสินค้าผ้าเครื่องหนังเครื่องจักรสารเซรามิกไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนจริงๆโครงการนี้คือโครงการซอฟต์พาวเวอร์เลยนะคะซึ่ง ภายใต้นโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการส่งเสริมในเชิงของเศรษฐกิจโดยการใช้กลไกลของ s อ f t Power ในโครงการนี้เป็นการกระตุ้นในเรื่องของสินค้าแฟชั่นนะคะการที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ของสินค้าแฟชั่นการดึงทุนวัฒนธรรมเนี่ยสู่สากลทำให้เกิดไอดนติตี้ของตัวสินค้าแล้วก็ทำให้ตัวแบรนด์เนี่ยเป็นฮีโร่นะคะก็ภายใต้ กลไกของการพัฒนาในเชิงของตัวฮีโร่แบรนเองเนี่ยทางกรมก็ได้เน้นย้ำนะคะในการที่จะดึงเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวผิดพัธา์การใส่กลไกของการออกแบบรวมไปถึงการนำเรื่องของการตลาดเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความต้องการในการที่จะใช้กลไกต่างๆเหล่านี้ในการยกระดับให้เกิดเศรษฐกิจ สร้างสรรค์นะคะในกลุ่มของสาขาง,งานคราฟต์ซึ่งก็คือเรื่องของหัตถอุตสาหกรรมซึ่งเราเน้นย้ำว่าตัวหัตถอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราจะเน้นในทุกๆตัวผิดพันที่ใช้ฝีมือนะคะไม่ว่าจะเป็นงานปั้นงานทองานจากักงานสารนะคะก็เป็นสิ่งที่เรามีความความเชี่ยวชาญในการที่จะใช้เชิงของเทคนิคเข้าไปพัฒนาตัวผิดพันแล้วก็ ยกระดับในเรื่องของตลาดพัฒนาตัวผู้ประกอบการในแต่ละกิจการที่ครอบคลุมในเรื่องของงานต่างๆเนี่ยในคราวนี้เองนะคะก็มีผู้สนใจเนี่ยมากกว่า150กว่ารายนะคะเราสามารถที่จะดันให้ตัวผู้ประกอบการเนี่ยเป็นฮีโร่นะคะทั้ง20กว่ารายนะคะก็คาดว่าเราสามารถที่จะกระตุ้นในเชิงของเศรษฐกิจ สามารถดึงดูดในเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวเข้ามาสู่กลไกของการพัฒนาในเชิงของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แล้วก็ดึงอัตลักษณ์ในเชิงของพื้นที่ของชุมชนแต่ละที่เนี่ยเข้ามาเป็นตัวดันให้เกิดเศรษฐกิจแล้วก็วัฒนธรรมของไทยแล้วก็ไปสู่ในเรื่องของการส่งออกแล้วก็ดันเรื่องของการท่องเที่ยวทําให้รายได้ของประชาชนในพื้นที่เองเนี่ยก้าวข้ามระดับของรายได้ปานกลางได้ค่ะ ก็จากเดิมเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาในเชิงของคนเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยจะมีพื้นฐานในเชิงของการพัฒนาในงานฝีมือซึ่งนั่นก็คือเรื่องของหัตกรรมแต่เราใส่เรื่องของหัตถาอุตสาหกรรมเข้าไปเนี่ยเพื่อที่ให้เกิดกลไกลในเชิงของธุรกิจมากขึ้น จากการที่ใช้ตัวการพัฒนาผิดพันธ์ในเชิงของฝีมือแล้วเนี่ยหากเราใส่ในเชิงของนวัตกรรมการใส่ดีไซน์การออกแบบรวมไปถึงการพัฒนาให้เกิดมูลค่าเพิ่มการดันในเรื่องของสตอรี่เทลลิงในด้านของการตลาดเองนะคะแล้วก็ใส่ในเชิงของการใช้กลไกของซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาเป็นตัว กระตุ้นให้ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยสามารถผ่านกลไกลในการพัฒนาซึ่งเราใช้หลักของการส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้าไปอย่างน้อยอผู้ประกอบการทั้ง20กว่ารายเนี่ยเขาจะได้การพัฒนาทั้งในเชิงของตัวผิดพลุ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของการออกแบบการใช้สีหรือว่านวัตกรรมหรือว่าเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆเ,เข้าไปเสริมแล้วในเชิงของธุรกิจเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงให้กลุ่มผู้ประกอบการเนี่ย ไปทดสอบตลาดได้ทั้งตลาดในประเทศนะคะในโมเดินเทรดต่างๆแล้วก็ในงานแสดงสินค้าซึ่งในปีนี้เองค่ะเราเชื่อมโยงกับงานแสดงสินค้าที่โตเกียวนะคะเป็นงานโตเกียวกิฟที่ญี่ปุ่นค่ะ กทั้ง20กว่ารายเนี่ยเราสามารถดึงผิดพันธ์ุของเขาเนี่ยไปร่วมในงานแสดงสินค้าแล้วก็โชว์ผิดพันธ์ุดึงดูดให้เกิดการแมทชิ่งแล้วก็ทำการค้าระหว่างผู้ประกอบการในแต่ละรายได้ค่ะ A, ในะโครงการของกรมส่งเสริมสาก,กรรมนะคะภายใต้ซอ f t power ของแฟชั่นเนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆแล้วก็มีการพัฒนา ทั้งในเชิงของตัววัตถุดิบทั้งในเชิงของตัวผิดพันธุ์แล้วก็เรื่องของการตลาดผ่านกลไกของซอฟ t ์พาวเวอร์นะคะก็เรียนเชิญทางผู้ประกอบการโดยเฉพาะ,ะผู้ประกอบการในในแต่ละพื้นที่ที่มีความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองนะคะในแต่ละชุมชนมีดีอะไรในการที่ดึงตัวผิดพันธุ์ของตัวเองเออกมาพัฒนาหรือแม้กระทั่งในการฝึกอบรมพัฒนาคนนะคะเราก็สามารถที่จะ เชื่อมโยงผ่านทักษะต่างๆที่ทางกรมเนี่ยมีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องอไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเรื่องของการพัฒนาผิดพณฑ์เรื่องของการตลาดแล้วก็การดันให้เกิดการเชื่อมต่อในเชิงของธุรกิจสามารถจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจได้นะคะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กรมเนี่ยอยากเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยผ่านทางช่องทางที่กรมมีไม่ว่าจะวิ่งตรงมายังดีพร้อมหรือว่ากรมส,ส่งเสริมสากรรที่ตั้งอยู่ที่ส่วนกลางที่กรุงเทพก ที่ศูนย์ส่งเสริมสักกรรมภาคนะคะที่มีอยู่ทั่วทุกภาคามีในการาสมัครในเชิงของออนไลน์แล้วก็ผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลายที่ทางกรมเนี่ยมีอยู่ค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมในการพัฒนา,าผู้ประกอบการพัฒนาผิดพันธุ์แล้วก็ร่วมกันส่งเสริมให้ธุรกิจในเชิงของสร้างสารรค์ในเชิงของชุมชนเนี่ยสามารถโตไกลได้สู่สากลตามนโยบายของซอฟท์พาวเวอร์ของรัฐบาลค่ะ